บทที่สาม กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้น เรื่องกราฟและการนำไปใช้นะครับ เมื่อมีความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองกลุ่ม เราจะสามารถแสดงความสัมพันธ์ได้โดยใช้กราฟ และเมื่อมีกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองกลุ่มจะได้ดังนี้นะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ เราเนี่ยสามารถนำความรู้เรื่องคู่อันดับและกราฟคู่อันดับมาใช้ในเรื่องนี้ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ปริมาณน้ำฝนวัดเป็นมิลลิเมตรที่หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ หนึ่งถึงสิบ มกราคมแสดงด้วยกราฟได้ดังนี้นะครับ เราก็จะได้กราฟออกมาดังนี้นะครับ ซึ่งจากกราฟเนี้ยเราสามารถบอกได้ว่า ในวันที่แปดเนี่ยมีปริมาณฝน มากที่สุดนะครับ โดยมีปริมาณฝน เป็นปริมาณ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนวันที่หนึ่งนะครับจะมีปริมาณน้ำฝนน้อยที่สุดนะครับ โดยมีปริมาณน้ำฝนก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ วันที่สามนะครับ มีปริมาณน้ำฝน สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็นต้นครับ เราจะสรุปได้ว่าจากกราฟนี้นะครับ เราสามารถบอกปริมาณของน้ำฝนของหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีในวันที่ หนึ่งถึงสิบ มกราคมได้ครับ เรามาดูนะครับ กราฟแสดงจำนวนมะนาวที่ชาวสวนคนหนึ่งเก็บส่งขายได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ของเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ดังต่อไปนี้นะครับ เราจะได้กราฟออกมานะครับ และมีจุดคู่อันดับอยู่บนกราฟนะครับ ซึ่งจากกราฟนะครับ เราสามารถบอกได้ว่า วันที่หกเนี่ย ชาวสวนน่ะเก็บมะนาวส่งขายได้มากที่สุดนะครับ ส่วนวันที่สิบเนี่ยชาวสวนเก็บมะนาวส่งขายได้น้อยที่สุดนะครับ วันที่ห้าและวันที่เจ็ดนะครับ ชาวสวนเก็บมะนาวส่งขายได้เท่ากันนะครับ ซึ่งจากกราฟนี้นะครับ เราจะสรุปได้ว่าเราสามารถบอกจำนวนมะนาวที่ชาวสวนเนี่ยเก็บส่งขายในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ของเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ครับ จากตรงนี้นะครับ นี่คือตารางแสดงจำนวนมะนาวที่ชาวสวนเก็บส่งขายนะครับ ซึ่งจากตารางนะครับ เราสามารถนำมาเขียนเป็นคู่อันดับได้ดังนี้ครับ ซึ่งคู่อันดับเหล่านี้นะครับ เราสามารถนำไปลงพิกัดบน พิกัดฉากได้ดังนี้ครับ และสามารถวาดกราฟได้ดังนี้ครับ ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถบอกได้ว่าจากกราฟเนี่ยในวันที่หนึ่งนะครับ ชาวสวนเนี่ยเก็บ มะนาวได้เป็นจำนวน หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ วันที่สองเนี่ยชาวสวนเก็บ มะนาวได้เป็นจำนวน สี่ กิโลกรัมนะครับ วันที่สามเนี่ยชาวสวนเก็บมะนาวได้เป็นจำนวน สิบ กิโลกรัมนะครับ วันที่สี่เนี่ยชาวสวนเก็บมะนาวได้เป็นจำนวน สาม กิโลกรัมนะครับ วันที่ห้าเนี่ยชาวสวนเก็บมะนาวได้เป็นจำนวน สอง กิโลกรัมนะครับ วันที่หกนะครับจะได้เท่ากับวันที่หนึ่งครับ ก็คือเก็บมะนาวได้ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ วันที่เจ็ดนะครับ เก็บมะนาวได้ ห้า กิโลกรัมนะครับ วันที่แปดครับ เก็บมะนาวได้ สิบ กิโลกรัม เท่ากับวันที่สามนะครับ วันที่เก้าครับ เก็บมะนาวได้ แปด กิโลกรัมนะครับ ส่วนวันที่สิบนะครับ ชาวสวนเก็บมะนาวส่งขายได้ เจ็ด กิโลกรัมนะครับ